ตามรูปนั้นไปตามรูป ตุ๊กตามีสี่ตัว
อืม อ่ารู้สึกว่าสี่อยู่กลาง
แล้วอะไรจะอยู่กลางนะนี่อะไรเด่น ศูนย์เขาอยู่ ศูนย์นี้ต้องมีนะ กันเป็นลูกกันจะไปกันลอยไว้ นู่นไปนู่น ทิ้งไม่ได้คือคนสามคนเนาะ
ใช่
คนสามคนคือทิ้งไม่ได้ คนสามคน เอาละเริ่มแล้วขาดอีกสองตัวคืออะไร เดี๋ยวนะให้คิดก่อน ผมไม่รู้นะผมเขียนไปตามความรู้สึก แล้วก็ อืมมันจะมีอีกตัวหนึ่งว่าเราจะเอาห้าหรือเจ็ดดีการจับเนี่ยมือเขาก็ชัดอยู่นะ ห้ากับเจ็ดเราจะเอาอะไรดี
ห้ามันมาเยอะแล้วงวดเมื่อกี้
เจ็ดเจ็ดเขาก็ไปอยู่กองหน้า อยู่นะ โอ้โหยากยากอีกตัวหนึ่งเอายาก ผมก็น่ากลัวอยู่นะ ได้อยู่ห้าตัวเอง
เจ็ด
เจ็ดเอาเจ็ดเหรอ
เอาเจ็ด
เดี๋ยวนะ ปีที่แล้วออกเจ็ดสองนี่ มันต้องถอดจากบันไดด้วยนะเนี่ยบวก ถามว่าจะเป็นตัวไหนแค่นั้น
ไป
อ้าวเชียร์เจ็ดกันเยอะขนาดเรายังไม่ดูคอมเมนต์
เชียร์กันเยอะ
นะผมไม่รู้นะผมแปลไปอย่างนี้เลย
นี่นะครับ บางทีดูก็มีความสุขได้ได้วางตัวเลขด้วยกันด้วย ได้คิด
คือ
ไม่เอียง
ด้วยกัน
ไม่เอียงใช่ไหมลุง
ไม่แน่
ไม่แน่แล้ว
<laughs> ถ้าเอียงเป็นยังไง
ก็บางทีอาจจะสามตัวอยู่ในนี้แล้วก็ไม่รู้นะตามมุมมองอะ ความจริงผมจะชอบห้านะแต่ทำไมผมต้องไปวางเจ็ดด้วยงง ศูนย์ยังอยู่ไหมอยู่บนบนหน่อยละผมว่านะศูนย์นะ ศูนย์คิดว่าอยู่บนนะถ้ามา ถ้าเกินเกินมีหกขาก็ตุ๊กตาอยู่สี่ตัวอยู่ในตำแหน่งน่าจะเป็นล่างนะเบื้องต้นนะมอง
อ่า อุ้ย หมดแน่
สี่หกหกสี่น่าจะเป็นล่างนะ
อืม
อืม
ที่เลขเหมือนก็เอ๊ะทำไมหลุดหลุดเป้าหรือเปล่าเลยเป็นเราไม่รู้นะแต่ว่าเราไปตามรูปเลย
ครับ
เพราะเราจะเน้นเพราะว่าสังเกตรูปช่วงช่วงช่วงที่อยู่ข้างล่างมันชอบชอบบอกตรงมาหลายหลายงวดแล้ว เมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้ไอ้
ถาด
ถาดอยู่ข้างล่าง
ถาดแล้วเขาก็ไปคู่กับโคโคเก้าแต่เขากลับหัวเป็นหกก็ถือว่าโอเค
โอ้
วันนี้ก็ อย่าบอกว่าออกสี่เก้านะ เพราะสี่หกสี่เก้าตัวเดียวกันเนาะ นะอยู่ประมาณนี้มันได้อยู่สามมีสามอยู่ตัว แต่อยู่ในรูปมันเป็นเลขหก แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฝันนะ จำได้ว่าเลขที่ฝันมันมีเลขสามตัวอยู่ ประมาณนี้นะ
สามตัวหน้าหรือสามตัวท้าย
ไม่รู้นี่นี่ตัวนี้ สามเก้าสามเนี่ย จำไม่ได้ว่าเป็นเลขอะไรไม่รู้จะ ออกไม่ออกไม่รู้คือฝันแบบนี้ เป็นเลขที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวนี้มันมันมันยังขัดขัดกันยังไม่เก้าสาม ฝันเมื่อคืนนี้ละก็เลย เอ๊ะมันเป็นเลขอะไรไม่รู้สามเก้าสาม เลขห่าก็ไม่ได้ออกนานแล้วเนาะ
สวยด้วย
พอมองไม่เห็นอันนี้ให้ดูอีกฝันเมื่อคืนนี่เลยจับมาให้ดู
แต่ฝันน่ะจับความไม่ได้
นี่แหละฝันเมื่อคืนจับจำไม่ได้ว่า ฝันเกี่ยวกับอะไรแต่จำได้ว่า มันจะ ทำอะไรไม่รู้แล้วมันจะเป็นเลขสามเก้าสามอะ จำได้แค่นั้น จำได้แต่ตัวเลขแต่ว่าไอ้รูปแบบฝันจำไม่ค่อยได้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
เรื่องราวจำไม่ได้
เออแต่ตื่นมาจำได้ว่าสามเก้าสามอะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะผมก็ตอบไม่ได้ นี่คืออาจารย์แม่เนอะ
ห้าบาท
ให้ดูไปก่อนคือแปลไปตามรูปเลยตัวเด่นเขาจะเป็นน่าจะเป็นสี่หกหกสี่ อยู่ในสามตัวนี่แหละ น่าจะเป็นเลขล่างนะเบื้องต้นผมนะ ในสามตัวหรือจะโดดมาฝั่งนี้
ลุงทอนห้าบาท
ตามสไตล์ไม่รู้
ทอนห้าบาท
นะครับอาจารย์แม่ก็ไปตามนี้ก่อนเนาะ คือยังไม่ได้วางตัวเดียวยังไม่ได้วางนะเพราะว่าขอเวลาสักนิดก่อนใจเย็น
ลอยขึ้นลอย
ๆนะครับ
โอ้
หนูฝันว่าได้ทำความสะอาดบ้านนะเบื้องต้นก็เกี่ยวกับ ไม้หรือเปล่าหรือเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือถ้าเป็นไม้กวาดหรืออะไรก็น่าจะเกี่ยวกับเลขหนึ่ง นะครับไม่งั้นก็บ้านเลขที่อยู่ประมาณนี้นะถ้ามีถังน้ำก็เกี่ยวกับเลข ทำจริงเลขสี่กุมารนี่สวยนะ วันนี้ก็น่าคิดอยู่เพราะว่ามันก็ยังขาดห้าแค่ตัวเดียวเนาะ มันยังครบอยู่ขาดห้าแค่ตัวเดียวนะวัดกันตรงเจ็ดนะเจ็ดกับห้าใครจะมา พอจัดเลยไหมลอตเตอรี่สี่หกก็ผมไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ผมก็แปลไปตามรูปตรงๆอ่ะผูก
วิ่งไว้
ผูกนิ่งไว้ก่อน อาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้นะ ฝันได้สร้อยทองเส้นใหญ่หนักประมาณห้าบาทก็ ฝันดีนะเบื้องต้นก็รูดศูนย์ก่อนตุ่ม
เนี่ย
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นชุมชน
ตูม
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะที่
เครื่องปั้นเหรอ
มีเครื่องปั้น
มัน มันเป็นวิสาหกิจไหม
และเออหมู่บ้านรัฐวิสาหกิจอะไรแบบนี้
อ่าวิสาหกิจ
วิสาหกิจชุมชนเออ่
ใช ครับ
วิสาหกิจชุมชน นะครับซึ่งจะมีของกองสลากก็ไปหนุนอยู่แล้ว
ครับ
มีงบไปให้จัดสรรการทำอะไรนี้ เขาจะมีการปั้นดินเหนียวเขาจะมีตลาด จะปั้นรูปมดนะเป็นโจชูโรงหน่อยมดนะมดก็มีหกขานะต้นต้น
ครับ มดหกขา
ที่เขาวาดมามีหกขา
แต่จริงๆมันมีกี่ขามด
ไม่รู้ผมก็ว่าน่าจะหกนี่แหละ
ต้องจับมดมาดูสักตัววะ
ผมก็ไปดูแล้ว
แมลงมีหก
หก
มีหก
แต่แมลงมีแปดนะ
มีแปดแมลงมีแปด
เป็นแมงแมงหก
มดมด
แมงเป็นมดเหรอ
มดแดง
มดแดงเป็นแมงแล้วบอกหกขา
เขาก็มีเลี้ยงไข่เหรอเลี้ยงไข่มดแดง
ก็ตุ๊กตามีสี่ตัวเอาแบบนี้
ตุ๊กตาสี่ตัว
อ่า
ตุ๊กตาสี่ตัว
อืม
คนสามคน
คนสามคน
ที่เด่นชัดแล้วก็จะมีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่สองกล่อง
กล่องสี่เหลี่ยมสองกล่อง
เป็นกล่องอะไรมันเลยมีผู้หญิงนี่แหละมันมีโจทย์ คือทุกครั้งที่ขวดโหลอะไรเขาจะอยู่ข้างล่างนะไอ้ที่เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนบางวันนี้ มีผู้หญิงปั้น
วนวน
ปั้นเหมือนกับอ่างเหมือนอะไรนี่เป็นดินเหนียวอ่ะกลมๆอ่ะ
มันเหมือน เหมือน ถ้าเคย
วนวนวน
ผมผมเคยทานมันจะเป็นแก้วใส่กาแฟใส่กาแฟใส่น้ำใส่อะไร
วน
เหมือนอะไรนี่แหละเหมือนแก้วเหมือนอ่างอะไรประมาณกัน
เหมือนแกกันน่ะเหมือนแกกันน่ะลักษณะอย่างนั้นนะ
ก็เลยโอ้สงสัยศูนย์ขึ้นบนหรือเปล่านะเบื้องต้นเดานะ
อืม
เดาไปก่อน ถ้าศูนย์ยังมาอีกก็น่าจะขึ้นบนนะ แต่เดี๋ยวขอขอเวลาคิดก่อนว่าจะวางอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเด่นมากคือมดสองตัว
มด
ทำไมผมต้องจับนี่เลขนี้
อืม
เพราะเอาตามตรงเลย มด มดก็หกขา
หกขา
ครับ
ตุ๊กตาสี่ตัวนะ
ครับ
อยู่ในเป้าที่เรามองว่าเป็นแบบตื้นๆนะ
อืม อืม
ไม่ได้คิดอะไรมากอะอยู่ประมาณนี้
<laughs> มด
มดสี่ขาอ้อยมดหก
มด
โอ้ <laughs>
ขา มดหกขา
อ่า
มีตุ๊กตาสี่ตัวแล้วมีกล่องสี่เหลี่ยมสองอัน
อ่าดูรูปดูรูปดูรูป มีมดอยู่สองตัว มีคนอยู่สามคน แล้วก็อะไรนะรูปปั้นแจกันหรือเปล่า
มาเนี่ย
อืมคร่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจกันมันเป็นตัวที่เขาใส่น้ำหวานไว้อยู่
วันนี้ว่าถามว่าจะทิ้งเนี่ยหรือยังไง ก็ยังมีผู้หญิงปั้นอะไรกลมๆอยู่ข้างบนอยู่ ถ้าเป็นไปได้น่าจะศูนย์น่าจะขึ้นบนนะ
อืม
น่าจะบน เพราะวางบนโต๊ะ
ล่างก็จะหมอกสี่หกก็ถือว่าง่ายไปเลยอ่ะแบบนี้นะผมพูดให้ฟังเฉย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกนะ
ๆยังไม่ได้บอกนะ
<laughs>
ถ้าล่างมาออกสี่หกก็ถือว่าง่ายเพราะว่าตุ๊กตาสี่ตัว ตุ๊กตาสี่ตัวตุ๊กตาดินเผาอะ แล้วก็จะมีมดสองตัวมดก็มีมีหกขาหรือจะเบิ้ลนี่ก็อีว่าอีกเรื่องหนึ่ง เบิ้ลก็น่าจะหกหก สี่สี่สี่หกอะไรแค่นั้นล่ะ นี่น่าจะเป็นโซนเลขล่างเพราะตำแหน่งเขาเคยเคยมีนะ
หวยออกวันพุธ
แต่ตำแหน่งนี้เขาชอบออกเลขล่างนะช่วงนี้ เพราะทุกครั้งเขาจะมีขวดโหล
ครับ
ขวดโหลมาก็ออกศูนย์มันวันนี้กลมๆไปอยู่ข้างบนนี่
อืม
นะครับแต่ว่า มดกับหกขามาเป็นคู่เด่นอยู่แถวนี้ เขาจะเบิ้ลหรือจะ สี่กับหก จะเป็นคู่เบิ้ลหรือคู่คู่หูกันแบบนี้เรายังไม่รู้ นะครับอยู่ประมาณนี้ อันนี้วิจารณ์ไปก่อนนะ แต่การวางตัวเลขเราก็ว่าว่าเราต้องกระชับอีก